ตอนนั้นอยู่พระธาตุดอยสุเทพนะครับแวะมาเชียงใหม่ก็ต้องขึ้นพระธาตุดอยสุเทพนิดนึงนะครับ
จริงเหรอครับ
วิดีโอครับ ตัวพระธาตุนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปจุดชมวิวนะครับ ซึ่งจุดชมวิวที่มองเห็นเมืองเชียงใหม่
เขาบอกให้นั่งลง ได้ครับผมมาดูนั้นยังดูสวนสัตว์เชียงใหม่อยู่
ตอนนี้คือจุดชมวิวนะครับ จุดชมวิวที่เราจะมองเห็นสนามบิน ตอนนี้แอร์เอเชียเพิ่งลงนะครับออกจากกรุงเทพ บ่ายสามโมงห้าสิบมาถึงที่นี่ เฮ้ย ใช่เปล่าวะ ตอนนี้มีการบินไทยครับเตรียมตัวจะขึ้น นี่คือเมืองเชียงใหม่ครับ คือบินกำลังลงแล้วครับ จะเห็นไหมนอเนี่ย กูเดี๋ยวจะควันขึ้นควันขึ้นควันขึ้น ควันขึ้น
เอายังขึ้นยังควัน
ยัง
ควันขึ้นควันขึ้นแล้วโอ้ยเป็นครับ ไปแล้วครับเครื่องบินอ่า
ใช่ take off อ่ะ
landing
เอา landing หรือ take off
นั่นแหละอันเดียวกัน
เอ้ย
landing ลงจอด
landing ก็ landing พี่ take off ขึ้น
อ๋อเหรอเนี่ย take off โอ้โหเสียงดูเสียงไง
มันเครื่องมันใหญ่อ่ะ
ขึ้นไปแล้ว
อยู่ไหนแล้ววะ
โนนโนน สู้เสียงดังลั่นเลย
โอเคไปไกลละ